โอเคนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวปลากัดภาคใต้นะครับ ทั้งสองตัวเลยนะครับปลากัดภาคใต้ ดูนะครับเกล็ดสวยงามมากนะครับ ผมชอบนะครับสองตัวนี้นะครับ ผมชอบมากๆนะครับ ดูเกล็ดของมันครับตัวนี้ สวยมากนะครับ เป็นพ่อพันธุ์นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง แก้มฟ้านะครับ สวยมากครับ สวยนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ มาดูกันนะครับ ว่าจะเก่งแค่ไหน ผมมีหลายตัวนะครับ ตัวที่ผมชอบตรงนั้นนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะมารีวิวสองตัวนี้นะครับ เกล็ดของเขาจะประกายออกมานะครับ สวยมากๆครับ ดูดิ สวยมากนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะให้มันกัดกันนะครับ สองตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้มันกัดกัน สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ